จากตอนที่แล้วนะคะที่มีพูดถึงประเด็น 10 สาขาอาชีพเงินเดือนดี คนสมัครเยอะ ส่วนใหญ่จะมีอาชีพในกลุ่มวิศวกรรม บัญชี HR การขายและขนส่งคลังสินค้าค่ะ ในตอนนี้เราจะมาคุยกันต่อถึง 5 กลุ่มสาขาอาชีพที่เหลือว่ามีอะไรบ้าง และแนวโน้มการเติบโตในอนาคตของแต่ละสายอาชีพจะเป็นยังไง ติดตามต่อใน Job Talk News ค่ะ ขอสรุปจากตอนที่แล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดู 5 กลุ่มสาขาอาชีพเงินเดือนดีคนสมัครเยอะ 1 นะคะ วิศวกรรมฐานเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 บาท สูงสุดมากกว่า 50,000 บาท มีความต้องการสูงเนื่องจากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีที่เติบโตมากขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ 2 นะคะ บัญชีฐานเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 18,000 บาท สูงสุดมากกว่า 40,000 บาท เป็นที่ต้องการในทุกธุรกิจค่ะ แต่ต้องเรียนรู้และเพิ่มทักษะทางด้านของการคิดวิเคราะห์ข้อมูลมากขึ้นค่ะ 3 นะคะ HR ฐานเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 บาท สูงสุดมากกว่า 45,000 บาท HR รุ่นใหม่นะคะ ต้องเร่งพัฒนาในการใช้ HR Tech AI Data Analytics มากขึ้นค่ะ 4 นะคะ งานขายฐานเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาท สูงสุดมากกว่า 40,000 บาท ไม่รวมค่าคอมมิชชั่นค่ะ ต้องการในหลายภาคอุตสาหกรรมค่ะ แต่ต้องมีความรู้ในการทำงานที่หลากหลายค่ะ 5 นะคะ ขนส่งและคลังสินค้า ฐานเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาท สูงสุด 35,000 บาทค่ะ สาขานี้มีความต้องการเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากการเติบโตของธุรกิจอีคอมเมิร์ซและการค้าระหว่างประเทศค่ะ มาดูกันต่อนะคะว่าสาขาอาชีพเงินเดือนดีคนสมัครเยอะที่เหลือจะมีอะไรบ้าง อ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์จัดหางาน jobbkk ค่ะ 6 นะคะ การตลาด สายงานการตลาดมีบทบาทในการสร้างแบรนด์และการส่งเสริมผลิตภัณฑ์และบริการ จึงทำให้มีความต้องการสูงนะคะ เนื่องจากการแข่งขันในตลาดที่เพิ่มขึ้น ฐานเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 18,000 บาท สูงสุดมากกว่า 45,000 บาทค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มธุรกิจสื่อและโฆษณา แบรนด์สินค้าอุปโภคบริโภค และธุรกิจเทคโนโลยี และแนวโน้มในอนาคตนะคะ เนื่องจากสายงานการตลาดเป็นที่ต้องการสูงในหลายภาคธุรกิจอยู่แล้ว แต่ถ้าหากอยากเติบโตในสายงานนี้ต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านของ Digital Marketing Data Analytics และ AI Marketing ค่ะ 7 นะคะ IT สาขานี้นะคะครอบคลุมทั้งงานด้านซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ และเครือข่าย จึงทำให้มีความต้องการสูงเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางดิจิตอลและการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ ส่งผลให้กลุ่มสาขาอาชีพนี้มาแรงแถมรายได้ดีค่ะ และฐานเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 25,000 บาท สูงสุดมากกว่า 60,000 บาท ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีและสตาร์ทอัพ สถาบันการเงิน และอุตสาหกรรมสุขภาพอย่างโรงพยาบาลค่ะ แนวโน้มในอนาคตนะคะ IT ที่มีความรู้หรือว่าอยู่ในสาย AI Cloud Cyber Security หรือว่า Blockchain จะได้เปรียบนะคะ เพราะอนาคตจะเป็นที่ต้องการสูงค่ะ 8 ช่างเทคนิค งานด้านช่างเทคนิคนะคะ ที่เกี่ยวกับการติดตั้งซ่อมแซม และการบำรุงรักษาอุปกรณ์ต่างๆ มีความต้องการสูงในอุตสาหกรรมการผลิตและการบริการค่ะ ฐานเงินเดือนเริ่มต้นจะอยู่ที่ 18,000 บาท สูงสุดมากกว่า 35,000 บาท และส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมการผลิต ธุรกิจพลังงาน และวิศวกรรมเครื่องกล และธุรกิจเทคโนโลยีค่ะ แนวโน้มในอนาคตนะคะ ถ้าอยากเติบโตในสาขาอาชีพนี้ต้องพัฒนาทักษะที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานเครื่องจักรอัตโนมัติค่ะ 9 นะคะ ธนาคารและการเงิน การจัดการทางการเงิน การลงทุนและการบริหารทางการเงิน มีความต้องการสูงเนื่องจากการเติบโตของเศรษฐกิจและการลงทุนในอนาคตค่ะ และฐานเงินเดือนเริ่มต้นจะอยู่ที่ 20,000 บาท สูงสุดมากกว่า 50,000 บาท ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มธุรกิจสถาบันการเงิน บริษัทที่ให้คำปรึกษาด้านการเงินและฟินเทคค่ะ แนวโน้มในอนาคตนะคะ เนื่องจากอนาคตการลงทุนจะมาในรูปแบบดิจิตอลมากขึ้น คนทำงานสายนี้ต้องรู้จักและใช้งาน AI Trading Blockchain ได้ดีค่ะ 10 ออกแบบ งานออกแบบที่ครอบคลุมทั้งด้านของกราฟิก แฟชั่น และผลิตภัณฑ์ เพราะว่าอนาคตนะคะ ธุรกิจจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับด้านของการสร้างสรรค์ และการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ จึงทำให้ความต้องการสาขานี้นะคะ เพิ่มสูงขึ้น และฐานเงินเดือนเริ่มต้นจะอยู่ที่ 18,000 บาท สูงสุดมากกว่า 40,000 บาท ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มธุรกิจสื่อและโฆษณา ธุรกิจเทคโนโลยี UX UI อุตสาหกรรมแฟชั่นและแบรนด์สินค้าค่ะ แนวโน้มในอนาคตนะคะ การเข้ามาของ AI Design UX UI จะมีความสำคัญมากขึ้น คนที่มีความรู้ทักษะด้านนี้นะคะ จะได้เปรียบสูงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สาเหตุที่ทำให้ 10 สาขาอาชีพเหล่านี้คนสมัครเยอะ คือในเรื่องของเงินเดือนที่ดี แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละองค์กรแล้วก็ประสบการณ์ทำงานของเราด้วยค่ะ อีกทั้งในเรื่องของโอกาสเติบโตในสายอาชีพ ความมั่นคง และความต้องการของตลาดแรงงาน สิ่งเหล่านี้จึงทำให้สาขาอาชีพพวกนี้นะคะ ได้รับความนิยมสูงสุดค่ะ ส่วนใครที่อยากหางานหรืออยากเปลี่ยนงานนะคะ jobbkk มีตำแหน่งงานจากบริษัทชั้นนำมากกว่า 45,000 ตำแหน่ง สนใจสมัครเข้ามาได้ที่ www.jobbkk.com ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจอย่าลืมกดติดตาม Job Talk News กดไลค์กดแชร์ช่อง jobbkk Official กันด้วยนะคะ